ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ 10 ล้าน ประโคมทั้งตัว อาณาจักรเกรซ นวรัตน์เสียกี่ล้าน เท่าไหร่ ได้เป็นชายทั้งตัว เสียไปเท่าไหร่ แลกความเป็นชายทั้งตัว อาณาจักรเกรซ นวรัตน์ทายาทเจ้าพ่อหนัง เสี่ยเจียง สืบทอดต่อสมบัติหมื่นล้าน เชื่อว่าหลายคนยังจำข่าว นิสิตหญิงคนแรก สวมชุดคุยนิสิตชายรับปริญญา แทบทุกสื่อกล่าวถึงด้วยความตื่นเต้น และพลอยยินดีไปกับความสำเร็จ ทั้งในแง่การเรียนและการเปิดเผยตัวตนอย่างเป็นทางการของผู้ตกเป็นข่าว นวรัตน์ เตชะรัตนประเสริฐ หรือน้องเกรซลูกสาวเสี่ยเจียง คำสร้อย ต่อท้ายที่เรามักได้ยินเสมอ วันนี้เกรซเป็นชายหนุ่มเต็มตัว และถ้อยคำที่เรานั่งฟังอย่างสนุกสนานปนเขาไปด้วยสาระ สะท้อนความแกร่งในตัวที่หล่อหลอมเขาจนเติบโต เป็นคนที่ใช้ชีวิตเป็น ซึ่งตอนนี้ทายาทหมื่นล้านเผยว่า ตอนนี้เธอทำงานครีเอทีฟเป็นที่ปรึกษาด้านการออกแบบทุกอย่างเกี่ยวกับครีเอทีฟทั้งหมด แล้วก็ทำแบรนด์เฟอร์นิเจอร์กับเพื่อนที่เรียนมาด้วยกัน เพราะเราเรียนออกแบบมาโดยเฉพาะ และรู้สึกว่าทำไมไม่มีคนทำเฟอร์นิเจอร์ที่เปลี่ยนตามใจเราได้ เราเริ่มจากศูนย์คือตัดไม้เองนะ อีกอย่างคือเป็นดีเจตอนกลางคืน เรามีโอกาสได้ทำตั้งแต่เด็กๆเลย เราเป็นคนชอบฟังเพลงอยู่แล้ว ชอบจัดอยู่ ก็เลยทำเป็นงานรอง ตอนที่อยากเปิดเผยตัวเอง เกรซบอกใครเป็นคนแรก ไม่ได้บอกใครเลย เรารู้สึกว่าต่อให้คุณพ่อหรือที่บ้านรู้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นเด็กผู้หญิงขนาดนั้น และทางที่เราเดินมันก็ extreme มากๆ เราจำได้ว่ากว่าที่จะข้ามเพศจะถูกยอมรับมันมีดราม่าเยอะแยะไปหมด ยิ่งพอเห็นพี่ๆหลายคนในวงการทลายกำแพงมาถึงจุดหนึ่ง เขายังไม่ได้ถูกยอมรับขนาดนั้นเลย แล้วเราเป็นคนที่สังคมเห็นมาตั้งแต่เด็กว่าจะต้องเติบโตมาเป็นแบบนี้แน่เลย แต่โชคดีที่พ่อและครอบครัวเข้าใจและยอมรับได้ทั้งหมด และพร้อมสนับสนุนทุกอย่าง และตอนนี้เองด้วยความที่เป็นทายาทหมื่นล้านทำให้เธอเป็นที่สนใจ และจับตามองเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เมื่อไม่นานมานี้จากหญิงเป็นชายหล่อเท่ เกรซ นวรัตน์ เตชะรัตนประเสริฐ ลูกสาวสุดรักสุดหวง ของเจ้าพ่อหนังไทย เสี่ยเจียง สมศักดิ์ เตชะรัตนประเสริฐ รวยหมื่นล้าน ประธานกรรมการบริษัท สหมงคลฟิล์ม อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ค่ายหนังที่ชอบผลิตหนังดี มีคุณภาพมาให้แฟนๆ ได้ดูกันมาอย่างยาวนาน เป็นลูกสาว เป็นลูกชายที่รักดี ขยันขันแข็งทำงาน มีความรับผิดชอบสูง ไม่เคยทำตัวให้คุณพ่อต้องปวดหัวปวดใจ เพื่อตอบแทนความเป็นลูกที่ดีมาตลอด ล่าสุดเสี่ยเจียง ใจป้ำ ควักเงินหลายล้าน ถอยรถเบนซ์สุดหรู ให้ลูกเกรซไปขับเล่นๆ เย็นๆใจ เรียบร้อยแล้ว นอกจากครอบครัวดี ทัศนคติดี ฐานะดี แฟนสาวก็ยังสวยมากๆอีกด้วยครับ ยกให้เป็นอีกหนึ่งทายาทเศรษฐีที่ทั้งรูปหล่อและยังพ่อรวยมากๆอีกด้วย ไม่แปลกใจที่ใครหลายคนยกให้น้องเกรซเป็นต้นแบบของความคิดและการใช้ชีวิต ขอชื่นชมในวิธีคิดของเธอคนนี้จริงๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ